ก็วันนี้เราก็มา พบกับท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วท่านก็มาให้กำลังใจทีมงานนะครับ ให้กำลังใจนักกีฬา คนแล้วก็พรุ่งนี้เราก็ลุ้นสองทอง เข้าชิงสองทอง แล้วก็สู้เต็มที่แหละครับ แล้วก็ได้กำลังใจจากผู้ใหญ่ แล้วก็รู้ๆท่านบอกว่าคนไทยเชียร์อยู่เยอะนะครับ ก็ขอให้เราทำให้เต็มที่ดีที่สุดก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าที่ให้กำลังใจ
ครับ
ผู้ว่า
ท่านผู้ว่าพูดว่าอะไรบ้างครับ
ท่านผู้ว่าก็พูดว่ามันก็เป็นกีฬาแหละครับ เพราะว่าเราก็ต้องสู้เราก็แข่งกันชิงกับเจ้าภาพด้วยก็ต้องทำให้เต็มที่
ครับผมพรุ่งนี้ชิงสองทองกี่โมงยังไงประเภทไหนบ้างครับ
พรุ่งนี้ชิงชายเดี่ยว3คนกับเจ้าภาพแล้วก็ชิงชายเดี่ยว ชิงทีม3คนกับเจ้าภาพทีม4คน
ช่วงกี่โมง
กับ เวียดนาม ชิงกับเจ้าภาพบ่าย 2ชิงกับเวียดนามช่วงเช้า
ครับขอกำลังใจหน่อยพี่
ครับขอกำลังใจทีมเชียร์ไทยนะครับ ครับ